ธุรกิจเครือข่ายคืออะไร แท้จริงแล้วธุรกิจเครือข่ายนั้นเป็นเพียงกลไกการตลาดอย่างหนึ่งเท่านั้น โดยเริ่มจากเมื่อมีผู้ขายซึ่งเป็นเจ้าของสินค้า และมีผู้ซื้อซึ่งนำเงินมาแลกเปลี่ยนเป็นสินค้า การซื้อขายจึงเกิดขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามที่มีผู้ขายมากกว่าหนึ่งรายทำให้ผู้ซื้อมีทางเลือกมากขึ้น การแข่งขันทางการค้าจึงเกิดขึ้น จึงมีผู้ขายบางราย พัฒนากลไกการตลาดขึ้นไปอีกขั้น เช่น การให้ผู้ซื้อสมัครเป็นสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้า หรือสะสมคะแนน เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัล เพื่อจูงใจให้ผู้ซื้อมาซื้อสินค้ากับตนให้มากที่สุด แต่กลไกการตลาดนี้ก็ยังสามารถถูกเลียนแบบจากคู่แข่งทางการค้าได้ทำให้ไม่สามารถรักษาฐานลูกค้าที่มีไว้ได้ทั้งหมด จึงทำให้เกิดกลไกการตลาดรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย หรือ MLM นั่นเอง โดยบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายนั้น จะเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งสามารถนำสินค้าของบริษัท ไปทำการตลาดและรับผลตอบแทนตามแผนการตลาดที่ทางบริษัทกำหนดไว้ โดยกลไกการทำงานของธุรกิจเครือข่ายนั้นมีดังนี้ เมื่อคุณเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้ว ตัวคุณก็จะกลายเป็น partner หรือคู่ค้ากับทางบริษัท ซึ่งคุณจะได้รับสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคาสมาชิก และเมื่อคุณได้ทดลองใช้สินค้าแล้ว จากนั้นเพียงคุณแนะนำสินค้าให้กับผู้อื่น ตัวคุณก็จะกลายเป็นผู้ค้าปลีกทันที ซึ่งคุณสามารถขยายยอดธุรกิจให้เติบโตแบบไร้ขีดจำกัดได้ โดยการแนะนำให้ลูกค้าของคุณนำสินค้าไปแนะนำต่อ ลูกค้าของคุณก็จะกลายเป็นผู้ค้าปลีก และตัวคุณเองก็จะยกระดับกลายเป็นผู้ค้าส่งทันที จากนั้นให้คุณแนะนำผู้ค้าปลีกของคุณไปแนะนำให้ลูกค้าของเขานำสินค้าไปแนะนำต่อ ลูกค้าของเขาก็จะกลายเป็นผู้ค้าปลีก และผู้ค้าปลีกของคุณก็จะกลายเป็นผู้ค้าส่ง ส่วนตัวคุณเองก็จะยกระดับกลายเป็นผู้ค้าส่งรายใหญ่ทันที ซึ่งกระบวนการนี้จะถูกทำซ้ำและส่งต่อไปเรื่อยๆ จนตัวคุณเองมียอดธุรกิจที่เติบโตจนฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ธุรกิจเครือข่ายอาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะธุรกิจเครือข่ายนั้น ใช้เงินลงทุนน้อย ความเสี่ยงต่ำ แต่มีศักยภาพในการสร้างรายได้สูง และยังเป็นธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตในแทบจะทุกๆด้านได้อีกด้วย